ด้วยมันตราแห่งเสียงหวูดรถไฟขบวนใดกัน ที่สามารถเนรมิตชานชาลาอันว่างเปล่า ให้กลายเป็นตลาดที่มีชีวิตชีวาขึ้นมาได้ในชั่วพริบตา ก่อนที่มหัศจรรย์นี้จะบังเกิดขึ้นณปลายทาง เรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่รุ่งสาง ที่สถานีรถไฟบ้านแสลงพันอำเภอลำปลายมาศ สถานีรถไฟเล็กๆ ที่กลายเป็นจุดนัดพบของเหล่าแม่ค้าหาบเร่ ผู้เป็นหัวใจของตลาดแห่งนี้ ภาพของคุณยายคุณป้าที่หาบตะกร้าสานอันหนักอึ้ง เต็มไปด้วยพืชผักริมรั้ว และอาหารพื้นบ้านที่ปรุงด้วยหัวใจ ทยอยก้าวขึ้นรถไฟขบวนเช้าตรู่คือภาพวิถีชีวิตอันงดงาม ที่หาชมจากที่อื่นไม่ได้อีกแล้วในประเทศไทย ที่นี่คือต้นกำเนิดของตำนาน คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่นำพารสชาติและจิตวิญญาณของท้องถิ่นมาสู่เมืองใหญ่ ณ ชานชาลาสถานีรถไฟบุรีรัมย์แห่งนี้ คือเวทีของมหัศจรรย์แห่งกาลเวลา ที่ซึ่งแม่ค้าหาบเร่ส่วนใหญ่จากสถานีแสลงพันอำเภอลำปลายมาศจะเปลี่ยนความเงียบสงบ ให้กลายเป็นความโกลาหลอันเปี่ยมด้วยรอยยิ้มภายในเวลาไม่ถึง1 นาที หาบผักพื้นบ้าน อาหารปรุงสำเร็จและของดีจากท้องถิ่น ถูกจัดวางอย่างรวดเร็วราวกับมีมนต์สะกด ตลาด 5 นาที คือบทพิสูจน์แห่งการแข่งขันกับเวลา คือจิตวิญญาณของชาวบ้านที่ใช้ทุกวินาทีอย่างคุ้มค่า และคือเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร เมื่อเสียงหวูดสุดท้ายดังขึ้น ตลาดที่เคยคึกคักก็อันตรธานหายไปในพริบตา เหลือไว้เพียงความทรงจำและคำบอกเล่าถึงตลาดที่เกิดขึ้นและจบลง แม้ในวันนี้หมดเสน่ห์ของตลาด 5 นาที จะทำให้ทางการผ่อนรนเวลาให้ยาวนานขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ซึมซับบรรยากาศอันเป็นเอกลักษณ์นี้ แต่จิตวิญญาณแห่งการแข่งขันกับเวลายังคงอยู่ไม่เสื่อมคลาย ไม่นาน ภาพความคึกคักนั้นก็จะเลือนหายไปราวกับความฝัน บางก็เก็บหาบขึ้นรถไฟกลับสู่บ้านแสลงพันธุ์พร้อมรอยยิ้มแห่งความอิ่มใจ บางก็ก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางหาบเร่มุ่งหน้าสู่ตลาดสดในเมืองเพื่อขายของที่ยังเหลือ เป็นวิถีชีวิตอันเรียบง่ายที่เปี่ยมด้วยศักดิ์ศรีและเสน่ห์ คือภาพความจริงอันงดงามที่อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสด้วยตาตัวเองสักครั้ง ในชีวิตที่สถานีรถไฟ จังหวัดบุรีรัมย์